สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ ยามลอบ ยามมองนะครับ ตุ้มกุ้งด้วยวันนี้ มีมองด้วย หลายอย่างเลยเรา น้ำขึ้นนะครับ กำลังขึ้นประมาณสัก10 เซนเมื่อคืนนี้นะครับ นี่คือตุ้มเราสองหลัง เอาใส่ไว้ตามมีเบ็ดเผือกด้วยครับวันนี้ มียามเบ็ดเผือกด้วย บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้ก็ตี 5 ตี 5:30ครับ ตี 5:35ฟ้าแจ้งโจโป่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลุ้น เบ็ดเผือกกันก่อน โอเคครับไป ยามเบ็ดเผือกกันก่อนเลยอันดับแรก เหยื่อลูกปลานะครับ เหยื่อลูกปลา น้ำตื้นๆเป็นป่าแห้ง ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนแล้ว เรือเราออกไกลก็ไม่ได้ ไปลุ้นกัน เฮ้ยมีโดนครับมีโดน เหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีโดนนะ เหมือนจะมีโดนนะ หรือว่าก้อนหินก็ไม่รู้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะ ไม่รู้ใช่ไหม หรือน่าจะก้อนหิน โอ้ยก้อนหินครับ <laughs> เฮ้ยโอ้นี่ นี่มาแล้วโอ้ปลากดเหลืองครับโอ้โห นี่เลยครับแต้มแรกเรา มีไหม น่าจะ ไม่มีครับมีตัวเดียว แต้มแรกเราครับ กดเหลืองตัวงามๆ โอ้โหโอเคเลยครับ หนึ่งแต้ม บิดเผือกน้อยนะครับ เอ้ย โหลดแล้ว ถูกแค่ หลังเดียว ยามลอบกันต่อเลยครับเรา เดี๋ยวเราจะย้ายนะครับ ย้ายลอบ น้ำขึ้นแล้ว หนึ่งตัวเหมือนเดิม โอเคครับ หลังที่สองครับ บ่มีจักตัว อันหลังสุดท้าย บ่มีจักตัวโอเคครับ เดี๋ยวเหลือหลังข้างในอีกหลังหนึ่ง ลุ้นกันต่อครับ หลังสุดท้าย หนึ่งตัวเหมือนเดิมครับโอเคครับ พยายามต้มกุ้งกันต่อครับ สุดท้ายแล้ว อยู่นู่นครับ ใส่ยาวอยู่นู่นเลย ว้าหลังแรก เป็นจังใด ชุบชุบ โอ้ยหน่อยหนึ่ง โอเคครับหลังแรก ช่ำเนี้ย ไม่รวมขี้หินนะ โอเคครับ10ไหมเนี่ย10อยู่ ไปเรื่อยๆครับ ถือน้อยแต่ก็ถือครับ เหยื่อก็เป็น อาหารกุ้งอาหารไก่อย่างนั้นครับโอ้หลังนี้ พอได้ครับอันนี้ <coughs> เถือกโยหลังนี้เถือกโย เที่ยวกันนะครับง่ายๆแล้วก็โลด ปื๊ดไม่ต้องไปมัด เก็บ ห้าหลังแล้วนะสี่หลัง สี่หลัง เอ้ย กุ้งกุ้ง จุ้งจุ้ง เฮ้ยเหยื่อมันลอยว่ะ เราต้องหาวิธีใหม่ ต้องเอาหินใส่เหยื่อด้วยนะ เหยื่อมันลอยครับ อาจจะเป็นที่มันไม่ค่อยถูกก็ได้ นี่สี่หลังแล้ว สี่หลัง อุ้ยปลาดุกครับ อย่างสวย ว้าวว้าวว้าวปลาดุกครับผม น่าอร่อยครับโอเคครับ โอ้ขาด มีปองขาด มีกุ้งพร้อม ท้ายครับ เงียบแท้เนาะ สงสัยมันน่าจะหมดครับ ล็อตใหม่มันยังไม่เข้ามา เพราะตรงนี้มันเหมือนจะเป็นบุ่ง แต่มันน้ำไม่ได้ขาด อ่ะหลังสุดท้าย อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ก็ถูกพอๆกันนะครับ หลังละ10เอ้าลืมรูดป่ะวะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกุ้งกันนะครับ กุ้ง12หลัง ที่ได้หลายปันได ทีเบิ่งก่อน อุ้ย มาสักขีดหนึ่งได้ครับ โอเคครับ เราก็มีปลากดตัวหนึ่ง ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมกับปลาดุก ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ